มณีรู้ไหม
โอ้ยไม่หาเลย
ตั้งแต่แม่มณีกลับ ไปที่โลกของอนาคตน่ะ
เย็นมากเลยเจ้าค่ะ
ใช่แล้วครับ
เราพี่
จะคืนเหรอเจ้าคะ
คิดถึงแม่มณีมากๆเลยนะ
พี่ คุณพี่ พูดภาษา
แล้วหนูล่ะคิดถึงพี่ไหม
เรียนรู้ภาษาเร็วมากเจ้าค่ะ
ทำไมคุณพี่พูดน่ารักจังเลยคะ คิดถึงมากค่ะ
จังหวะการพูดทำไมอ้อนจังเลยอ่ะ อ้อนแบบนี้ไม่ต้องเดินตลาดแล้วมั้ง
ทำไมอ่ะเจ้าคะ
มาเดินในหัวใจพี่ดีกว่า
ไปเดินนานแล้วเจ้าค่ะ ไปเดินนานแล้ว
ถ้ามีโอกาส สงกรานต์นี้น่ะ จะให้คุณหญิงแม่ไปขอนะ จะตามไปขอถึงอนาคตเลย
ว้าว ว้าว
ว้า
Amazing
ไปได้เหรอเจ้าคะ
กระจกบานนี้จะแตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่า ชายแบงค์หน้าแหลมมาก
อุ้ย
มันจะทิ่มกระจกไง
แหมที่ตัวเองหน้ายาวไม่พูดเลยนะ
พูดให้แต่คนอื่นนะครับคุณหลวง
เสียงใครวะ
เสียงใครเหรอ
ไม่เอา
คิดไว้ให้
หลอน
เออ
เอฝ่าย
นี่หล่
หลอน
เจ้าค่ะ
อนจะพูดให้คุณชายไม่ได้นะขอรับ
ทำไมเจ้าค่ะ
ห้ามพูดความจริงเข้าใจไหมขอรับ
หลอน
โอ้ยเจ้าค่ะ
ผัวมาแล้วสดชื่นนะหลอน
รู้ ไหลเลยอ่ะ
ก็มันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าคนมันแบบ นี่ไง
แก้ว
รู้สึกว่า2 วันมานี้หล่อนไหลมากเลยลื่นไหลมากจริงๆ
คือ
เออ
ไอขออนุญาตนะครับมือเศร้านี่ไหม
เอานะวะ
ยางมานํกัน
ครับ
อันจอดรถเอ๊ะยางมาเพิ่นสะอุกสะอุยเนาะเพิ่นยางมานํกันเด้
เออ เออ
บางหนึ่งกันนายแลๆไปฝึกทหารมาล่ะ ไอ้เลยวางเสียละไอ้เลยวางเสียละ อันต้า มือว่านมือกวนมันหัวจะไปส่งบักอันนั้นมามือหนิงไปหับมึงมาเหรอเตียวสัน มันเลยเบรกก่อน
เออ
มันเลยว่า หัวหน้า ขันเขาห้องไปในคอยเตะมันอีหลีได้ป่ะ ความผิดของเจ้าได้ป่ะสัน บ่หยอกเขาเนี่ยนะ
เออครับครับ
ถือมนต์ดำมันนะจ๊ะ
จังไหนบัดนี้จังไหนตัวบัดนี้
ฮะ จังไหนต่อ
เขาเตะมึงบ่ฝาก
ไอ้บ่บอกมันดอกฟ้า
เขาเตะอีหลาบ่
ไอ้บ่บอกดอก
อายอย่าไปเฮ็ดแล้วสินาลา
เอาอยู่นี่ติมาได้แท้ไหมโอ้ยมาเป็นผู้ใดใส่หมวกสีขาวพี่ออร่าครับ มีออร่าโดดเด่นครับหมวก
อย่าดึกกีตาร์ลอยลงมานี่เด้อ
กูหมายถึงหมวกไม่ได้หมายถึงมือ
กีตาร์เลยสี่ร้อย
ข่อยว่าแล้วอย่าไปบอกเสียแล้ว
มานี่
เจ้าค่ะ
เยี่ยมเยียดกันอีหลีได้หรอ บอกยอกซื่อ